ชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทย ชิงเล่นบอลสองเนียนกริบ จี เอส คาลเท็กซ์ ทำได้แค่ยืนมองบอลตกพื้น ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโควูวีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ รอบ สอง ซึ่ง ไอ บี เค อันโทษแพ้ จี เอส คาลเท็กซ์ ไปแบบสุดมัน หนึ่งต่อสาม เซต สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า มี สิบสอง แต้มเท่าเดิมรั้งอันดับ ห้า ของลีก ขณะที่ จี เอส คาลเท็กซ์ มีเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนนรั้งอันดับ สาม ของตาราง เกมนี้ช่วงต้นเซตที่สามมีจังหวะที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทยเล่นจังหวะสองผลักบอลไปลงท้ายคอร์ตโล่งๆ ทำแต้มให้ทีมแบบเหนือชั้นสุดๆ โปรแกรมต่อไป ไอ บี เค อันโทษ มีคิวพบแทจอนชองกวานจังเรสปา โค้ชของเมกาวาตี เอ็ม วี พี วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้เลกแรกในวันที่ สอง ธันวาคม หกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา